สำหรับวาสนาของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับตามตำราโบราณอาจารย์ก็เอามาพูดคุยกันนะครับตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์มาอ่านกันได้นะครับก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็ว่ากันไปนะครับอ้าวตามตำราว่าอย่างไงบ้างนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยทำนายได้ว่านะไม่ว่าทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยนะครับนะมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะเป็นดาวที่สวยแต่ซ่อนความทะเยอทะยานเอาไว้นะครับคนอื่นดูคนวันเสาร์เนี่ยไม่น่าสนใจแต่ก็อย่าประมาทนะครับอาจจะแพ้คนวันเสาร์ได้นะครับอ้าวใครที่แอบมาส่องในคลิปนี้นะ ก็ต้องดูไว้นะคนวันเสาร์บางทีมันเงียบๆนะครับอ้าวนะคนที่เกิดวันนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนนะเหมือนไฟสุมขอนนะครับมั่นอกมั่นใจเป็นใหญ่ได้เนี่ยไม่ยากเย็นนะครับนะ เพราะอะไรมีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับคนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะเป็นคนที่เข้มงวดกับชีวิตจนดูเก็บกดนะเหมือนจะเก็บกดนะครับเก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะต้องระมัดระวังนะครับตัวคุณเองเนี่ยนะ ต้องหักห้ามใจตัวเองเนี่ยนะไม่ให้ได้อยากได้อยากมีอย่างคนอื่นนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราทุกข์ได้นะครับแต่ให้เขาเรียกว่าคนที่เกิดวันนี้มักจะให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดีนะครับเพราะว่าด้วยตัวเองผ่านชีวิตมาเยอะก็แนะนำคนอื่นได้เหมือนเป็นโค้ชนะเป็น mentor เป็น mentor ให้กับคนอื่นได้นะครับชีวิตของคนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะเรียบง่ายไม่เป็นปัญหากับใครสักเท่าไหร่นะครับเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียสู้ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะ ต้องบอกงี้ก่อนว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะครับนะบางทีเนี่ย รู้ทุกเรื่องแต่ก็ไม่พูดนะเป็นคนที่เก็บงำเป็นคนที่มีปัญญานะ ประเด็นคือว่า คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับเป็นคนที่มีมักจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนที่ เกิดวันเสาร์แล้วก็เกิดวันศุกร์แล้วก็วันพุธกลางคืนนะครับนะ บางทีมันก็นะไม่กินเส้นกับคนที่เกิดวันเดียวกันเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้เขาเรียกการใช้จ่ายเงินทองด้วยนะครับ บางทีเนี่ยนะไอ้เพื่อนที่มันเกิดวันศุกร์เนี่ยนะครับหรือคนที่เราคบหาที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะมักชอบพาเราไปเที่ยวเสียเงินเสียทองนะทำให้สิ้นเปลืองเงินทองนะครับตัวคุณเองเนี่ยนะเป็นคนประหยัดนะส่วนวันคนวันพุธกลางคืนเนี่ยก็ชอบพาไปมีเรื่องมีราวนะครับต้องระมัดระวังมันอาจจะทำให้เราขึ้นลงขึ้นศาลได้นะครับอะไรที่เป็นการค้ำประกันนะอย่าไปค้ำประกันเขานะครับไม่ควรนะครับ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยถ้าคบแล้วเนี่ยนะจะเป็นเพื่อนที่เตือนสตินะครับต้องบอกว่า สำหรับเพื่อนคนนี้เนี่ยห้ามตะโกนใส่นะครับเพราะว่าจะมีปัญหากันได้นะครับนะเรื่องอาหารเนี่ยแนะนำให้ ลดการทานของเปรี้ยวเพราะจะทำให้ปวดตามข้อตามกระดูกได้นะครับอ้าวสำหรับเรื่องเงินเรื่องทองนะมีแต่เอาออกมาใช้ยากนะครับนะอาจเขาเรียกไม่ค่อยมีมากนะแต่ไม่นานเนี่ยคุณเองก็จะมั่งมีสีสุขนะจะเริ่มแข็งแกร่งในเรื่องของการเงินนะเขาบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะครับมักจะมีโชคกับพระนะต้องหมั่นทำบุญทำกุศลเพราะอะไรในตำนานเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยบุญกรรมของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะเกิดจากเขาไกลลาดนะโชคลาภมักหลุดลอยเดินทางจึงมีอุปสรรคนะเกิดทุกข์จากคนอื่นนะครับงานที่เหมาะกับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับก็เป็นเรื่องของการทำไร่ทำนานะครับข้าราชการนะหรือว่าขายสินค้าเงินผ่อนนะครับ อาชีพอื่นๆเนี่ยก็ตามตำรามันก็เป็นตำราเก่าเขาก็บอกมาแค่นี้นะครับนะ ก็ว่ากันไปนะครับก็อะไรที่ว่ามันแมทช์แล้วมันประยุกต์นะอะไรที่เกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่า ค้าขายอะไรที่ว่าเป็นเครื่องมือนะครับก็จะเหมาะกับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับอ้าวไปกันต่อนะครับเขาบอกว่าทางแก้เนี่ยนะเขาบอกว่าทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นคือให้ใช้สีเหลืองเป็นหลักในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะรถจะบ้านจะกระเป๋าตุ้งกระเป๋าตังอะไรก็ว่าไปนะครับให้เน้นเป็นสีเหลืองนะครับวันเสาร์นะครับ เขาเขียนงี้นะว่าวันเสาร์เดือนแข็งใครคิดทำร้ายอะไรเนี่ยนะไม่ได้พ่ายแพ้ไปเองขอให้คนที่เกิดวันเสาร์เข้มแข็งและชีวิตจะดีเองนะครับก็เหมือนว่าดวงชะตาของเราเนี่ยมันสายแข็งอยู่แล้วนะครับใครก็ไม่สามารถทำอะไรเรา ได้ว่ากันอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีนะครับแล้วก็เตรียมตัวมั่งคั่งร่ำรวยดั่งคำทำนายนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับผม